เราปรารถนาที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทเจสจำกัด ประกอบธุรกิจ รับออกแบบผลิตติดตั้ง เครื่องล้างพาเลต ตะกร้า กล่อง ถาด ระบบล้างชิ้นส่วนอุตสาหกรรมและอื่นๆ จุดเด่น เชี่ยวชาญด้านเครื่องล้างกล่องตะกร้าพาเลตในงานอุตสาหกรรม โดยมีระบบหัวฉีดแรงดันสูงระบบเป่าลมและอื่นๆที่สำคัญ เราออกแบบให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าน้ำ และคุณภาพความแห้งระดับบสูงลดปัญหาการที่ต้องหาที่ตากแดด ซึ่งดินฟ้าอากาศแปรปรวนตลอดเวลา เราคือผู้ช่วยท่านในการแก้ไขปัญหาระยะยาวให้การผลิตของท่านไม่สะดุดผลิตภัณฑ์หลักของไทเจสได้แก่เครื่องล้างภาชนะเช่น ตะกร้า พลาสติก ถาด กล่อง ซึ่งสามารถปรับแต่งตามความต้องการโรงงานได้ คุณสมบัติที่น่าสนใจ รองรับการล้างตะกร้ากล่องถาดพาเลต โดยเฉพาะเพื่อการใช้งานในโรงงานที่มีภาชนะพลาสติกหรือโลหะหลายขนาด ใช้หัวฉีดแรงดันสูงระบบล้างและระบบเป่าลมเพื่อให้ภาชนะแห้งเร็วขึ้น สามารถออกแบบให้เหมาะกับอุตสาหกรรม เช่น อาหาร อิเล็กทรอนิกส์ หรือชิ้นส่วนรถยนต์ ประโยชน์สำหรับคุณ ลดแรงงานและเวลาที่ใช้ล้างตะกร้าแบบมือโดยใช้เครื่องจักรช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ทำความสะอาดภาชนะได้มาตรฐานสูงขึ้นเหมาะกับงานที่มีข้อกำหนดด้านความสะอาด ลดความเสี่ยงของการปนเปื้อนหรือคราบสารตกค้างจากภาชนะที่ใช้งานซ้ำ สิ่งที่ควรสอบถามเพิ่มเติมก่อนสั่งซื้อ เพื่อให้ได้เครื่องที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ควรสอบถามข้อมูลดังนี้ 1. ขนาดความจุของภาชนะ เช่นตะกร้ามีขนาดเท่าไร สูงคูณกว้างคูณลึก 2. ประเภทของตะกร้ากล่อง พลาสติกโลหะมีรูระบายและอื่นๆ 3. จำนวนรอบการล้างต่อวันและความต้องการความเร็ว 4. ระบบไฟฟ้าแรงดันและการติดตั้ง เครื่องที่ไทเจสผลิต 5. ระบบดูแลหลังการขายอะไหล่บริการติดตั้ง 6. งบประมาณและพื้นที่ติดตั้ง ตัวอย่างรูปแบบเครื่องที่นิยมเรียกกัน 1. เครื่องสายพานเต็มรูปแบบสำหรับถาดตะกร้าในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ 2. ระบบกึ่งอัตโนมัติเหมาะถ้าต้องการต้นทุนไม่สูงมากแต่ยังต้องการประสิทธิภาพ 3. สำหรับกล่องตะกร้าเน้นแรงดันสูงเหมาะกับคราบหนัก 4. ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเหมาะกับสายการผลิตที่ต้องการความเร็วและลดแรงงาน 5. เครื่อง2ถังสำหรับใช้งานทั่วไปไม่ใช่อุตสาหกรรมหนักแต่แสดงแนวคิด2ช่อง2ถัง 6. สำหรับถังรถเข็นทำความสะอาดเช่นถังใหญ่หรือตะกร้าขนาดใหญ่ 7. เครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมตัวอย่างว่าหนักแต่ไม่ได้เฉพาะถาดตะกร้า ข้อแนะนำเฉพาะสำหรับ 2 เลน 2 เลน หมายถึง 2 สายพาน 2 เลน ที่แยกอิสระหรือ 2 ช่องในเครื่องเดียว เพราะบางครั้งอาจเขียนว่า two track หรือ double lane two lane crate washing system capacity up to 400 ถึง 5,000 box per hour ตรวจสอบว่าคุณมีพื้นที่เพียงพอให้ 2 เลน เพราะเครื่องแบบ 2 เลนจะมีขนาดกว้างขึ้น ช่องสายพานหลายช่อง ตรวจสอบว่าแต่ละเลนรองรับขนาดตะกร้าถาดของคุณได้หรือไม่ ขนาดสูงกว้าง ตรวจสอบระบบสายพานเข้าออกสำหรับ 2 เลนอาจต้องมีอุปกรณ์แยกรวมหลังเครื่อง ตรวจสอบค่าทางด้านประสิทธิภาพ เช่นกี่ใบชั่วโมงสำหรับ 2 เลน ความเร็วสายพาน แรงดันน้ำ อุณหภูมิ ระบบเป่าแห้งเป็นต้น ตรวจสอบเงื่อนไขการติดตั้งในไทย ไฟฟ้าความถี่แรงดันน้ำ การระบาย การก่อสร้างฐานรองรับ บริษัทไทเจสจำกัดเชี่ยวชาญด้านเครื่องล้างตะกร้า แบบเลนคู่ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการล้าง ลดแรงงานคนและรองรับปริมาณงานสูงอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับโรงงานอาหารโรงงานแปรรูปและธุรกิจที่ต้องการความสะอาดได้มาตรฐาน พร้อมบริการหลังการขายและการดูแลแบบมืออาชีพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอคำปรึกษาได้ที่ LINE ไทเจสทางเรายินดีให้บริการและเป็นที่ปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ผมว่าใช้สัญญาณนั้นได้เลย ได้หมดเลยครับ ลิงก์สัญญาณเดียวกันเลย